หน้านี้โปรอ้อยให้มาค่ะ
พันล้านนะคะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าใบหน้าที่โหงวเฮ้งดีและเป็นเศรษฐีชัวร์คือแบบนี้บอยจะมาวิเคราะห์ให้ดูหนึ่งหน้าผากต้องกลมนูนสวยเปล่งปลั่งแบบนี้นูนแบบนี้นะคะเนี่ย สองคิ้วต้องสวยแล้วก็เป็นรูปคิ้วต้องอยู่บนโหนกตรงนี้นะคะนี่ค่ะต้องขึ้นโหนกนี้ไม่ใช่คิ้วกับตาลงมาติดกัน คิ้วจะต้องยกขึ้นบนโหนกนี้สามตาจะต้องสดใส ตาที่ดีสดใสก็คือตาที่เป็นประกาย ตาคือพลังชีวิตของเราของทุกๆคนค่ะ แล้วอันต่อไปคือจมูกค่ะจมูกที่รวยแล้วก็รับทรัพย์คือจมูกต้องมีเนื้อเยอะแบบนี้นี่ค่ะเนื้อเยอะอวบอิ่มแบบนี้ ต่อไปก็คือปากต้องเป็นรูปกระจับแบบนี้นี่ค่ะ กระจับสวยแล้วคางจะต้องช้อนแบบนี้เนี่ยค่ะช้อนเพื่อมารับทรัพย์นะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะรูปหน้าต้องกลมนูนแบบนี้กลมนูนเปล่งปลั่งสดใสแบบนี้นะคะแล้วผิวพรรณต้องดูดีสดใสมีน้ำมีนวลเปล่งปลั่งค่ะถ้าเพื่อนๆอยากมีหน้าแบบนี้เราสามารถเติมเต็มและปรับรูปได้ด้วยการนวดหน้านะคะถ้าอยากให้โปรอ้อยปรับโครงหน้าเศรษฐีแบบนี้ให้สามารถไปหาโปรอ้อยได้ร้านโปรอ้อยอยู่ที่พัฒนาการห้าสิบสามค่ะ ไลน์ แอด แอดโปรอ้อยนะคะ P R O A O I ค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แปด สี่ สี่ สอง แปด สอง สี่ เก้า ห้า ค่ะเขาจะเข้าใจให้โปรอ้อยด้วยนะคะ